ต้อนรับเข้าสู่เทพทรู9561เนื่องในวันหยุดชดเชยวันสงกรานต์นะครับผม วันที่ 4 แต่วันนี้เป็นวันที่ 3 ผมขอลงวันนี้เลยละกันนะครับผมนะ เพราะว่าวันพรุ่งนี้จะได้ไม่ลงนะครับ ผมจะลงวันนี้ทีเดียวไปเลย เดี๋ยวผมจะมาลงไม่รู้วันไหน แต่ถ้า ว่างวันไหนก็จะทำวันนั้นนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับ วันนี้ก็จะเป็นคลิปที่มีชื่อว่าประวัติวันสงกรานต์นะครับ มันจะเป็นยังไงบ้างนั้นไปอยู่กันเลย แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามช่องลูกศิษย์เก่าฟ้าใสและสุริยบุตร Channel ด้วยนะครับผม จะได้ให้พี่เขาถึงล้าน sub ไวๆถ้าพร้อมแล้ว ไปดูกันเลย โดยประวัติวันสงกรานต์นี้นะครับ มีอยู่ว่า วันหนึ่งเนี่ย ท้าว อันนี้ผมไม่มีภาพประกอบนะครับ ขอเป็นภาพแบบ ปกติปกตินะ ก็ขอเป็นภาพเล็กๆก่อน ไม่เยอะ มีอยู่ว่าวันหนึ่งเนี่ย มีเทพองค์หนึ่ง ได้ไปพนันกับเด็กผู้หนึ่งที่เป็นเทพบุตรดวงไปเกิดว่าบอกว่า ถ้าเกิดทายปัญหาไม่ได้ จะต้องเอาหัวมาบูชา แต่ถ้าเทพท่านคนนั้น ทายปัญหาไม่ได้ก็จะต้องตัดหัวบูชา แต่ว่า ท่านเทพผู้นั้นกลับทายแพ้เทพบุตรที่มาเกิดเป็นมนุษย์ จึงได้ ถูก ตัดหัวและมาบูชา ท่านเทพบุตรที่ไปเกิดเป็นมนุษย์คนนั้น ดังนั้น วันสงกรานต์จึงมีนางสงกรานต์ทั้ง7วันสงกรานต์ปีไหนที่ตรงกับ วันของนางสงกรานต์สมมติสงกรานต์ปีนี้ตรงกับ วันอาทิตย์ นางสงกรานต์วันอาทิตย์ก็จะมารับหัว ของท่านท้าวเทวดาผู้นั้น ซึ่งวันสงกรานต์เนี่ยเป็นวันที่ครอบครัวจะใช้เวลาอยู่ด้วยกัน ลูกหลานเนี่ย จะ ส่งน้ำให้ผู้ใหญ่ จะมากันนะครับ ซึ่งวันสงกรานต์เนี่ย ก็เป็นวันที่ดีอย่างหนึ่งนะครับ เป็นวันที่เรา ได้ไปอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา โดยที่ เราได้ไปไหว้พ่อแม่นะครับ อุ้ยผิดรูป ก็วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ